ครับผมพระบ้านยอดนิยม อี พี ที่ สองร้อยห้าสิบเก้า นะครับ หมอมาใหม่นะครับ รอบเช้านี้นะครับ ท่านใดชื่นชอบและสนใจนะครับ ติดต่อเข้ามาเช่นเดิมนะครับ เบอร์โทรเบอร์ไลน์นะครับ แอดไลน์ใส่เบอร์โทรศัพท์นะครับ หรือไม่ก็สแกน คิว อาร์ Code นะครับ ต่อไปก็เป็นพระสมเด็จนะครับ ของเด็กๆเก่าๆนะครับ วันอาทิตย์นี้นะครับ พระสมเด็จบ้านๆเก่าๆองค์ที่หนึ่งครับ มาใหม่ๆนะครับ เนื้อสวยเก่าและสมบูรณ์ครับ เกศทะลุซุ้มนะครับ เนื้อแห้งสุดๆสุดๆนะครับ มีร่องรอยผ่านการใช้ครับ มีมวลสารเก่า พระสมเด็จองค์ที่หนึ่งครับ สมบูรณ์มากๆนะครับ ต่อกันในองค์ที่สองของรายการนะครับ เหมามารอบเช้านี้นะครับ ล่าสุดครับ พระสมเด็จองค์ที่สอง เนื้อสวยและงดงามนะครับ เกศทะลุซุ้ม เนื้อแห้งมากๆนะครับ สมบูรณ์สุดๆครับ พระสมเด็จ เก่าๆบ้านๆองค์ที่สองครับ ต่อกันในองค์ที่สามนะครับ พระเก่าสวยยอดนิยมนะครับ ลำดับที่สาม เนื้อแห้งสุดๆครับ มีรอยชำรุดนะครับ ขอบบนนะครับ นิดหน่อยนะครับ แต่เนื้อเก่าและแกร่งมากครับ ลำดับที่สาม พระสมเด็จยอดนิยมบ้านๆ เนื้อเก่าๆแห้งๆนะครับ สวยมากครับ พระสมเด็จ องค์ที่สามครับ ต่อก็ได้องค์ที่สี่นะครับ พระเก่าโบราณนะครับ อายุเป็นร้อยปีครับ องค์นี้นะครับ เป็นพระสมเด็จ ยอดนิยมนะครับ เกศทะลุซุ้มนะครับ แล้วก็มีเส้นบังคับพิมพ์เห็นชัดเจนครับ ด้านหลังภาษาจีนครับ พระสมเด็จเก่าโบราณนะครับ สวยมากๆครับ องค์ที่สี่ เนื้อแห้งสุดๆนะครับ บางนะครับ ลำดับที่สี่ครับ ต่อไปก็เป็นพระสังกัจจายเนื้อชานหมากหลวงพ่อเงินนะครับ วัดบางคลานจังหวัดพิจิตรครับ สุดยอดหายากนะครับ พระสังกัจจายเนื้อผง เนื้อชานหมากนะครับ เป็นเนื้อชานหมากเก่าโบราณครับ สวยสมบูรณ์นะครับ มาใหม่ๆนะครับ หลวงพ่อเงินนะครับ วัดบางคลานจังหวัดพิจิตรครับ ศิลปะเก่าและแปลกครับ พระสังกัจจายเนื้อชานหมาก เมตตามหานิยมสุดยอดนะครับ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานครับ พิมพ์สวยเนื้อสวยเดิมนะครับ มาใหม่ๆล่าสุดครับ ต่อไปก็เป็นพระปิดตาหลวงปู่ยิ้มวัดหนองบัวนะครับ จังหวัดกาญจนบุรีครับ เนื้อผง สวยเก่าและแห้งนะครับ เป็นพิมพ์ยอดนิยมนะครับ พิมพ์นี้นะครับ ไม่ตัดปีกนะครับ กดพิมพ์นะครับ สวยมากครับ พระปิดตายอดนิยมหลวงปู่ยิ้ม สุดยอดเกจิเก่าจังหวัดกาญจนบุรีครับ มาใหม่ๆนะครับ เนื้อสวยๆแห้งๆเก่าๆครับ เนื้อคล้ายพระสมเด็จยุคเก่านะครับ สุดยอดความสวยนะครับ ปิดตายอดนิยมหลวงปู่ยิ้มวัดหนองบัว สมบูรณ์มากๆครับ จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ต่อไปก็มาชมสุดยอดพระเมตตามหานิยมนะครับ หลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามจังหวัดชัยนาทครับ ยุคแรกๆนะครับ พระขุนแผนผงพายกุมารนะครับ ขี่ไก่ หายากสุดๆนะครับ มีลงในหนังสือรวมเล่มประวัติของท่านนะครับ เป็นพระเก่าเก็บบ้านๆนะครับ พระองค์นี้พิเศษลงรักปิดทองเก่าครับ พระขุนแผนขี่ไก่ครับ พุทธคุณก็เน้นในด้านเมตตามหานิยมสุดยอดครับ หลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามจังหวัดชัยนาท เก่าสุดๆนะครับ และสมบูรณ์มากนะครับ เป็นพระยุคแรกยุคแรกๆของท่านนะครับ พระขุนแผนขี่ไก่ สวยและสมบูรณ์นะครับ รักและทองนะครับ เก่าและแห้งเดิมๆครับ หลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามครับ จังหวัดชัยนาท หายากสุดๆนะครับ ลงรักปิดทองเดิมๆนะครับ ต่อไปก็เป็นพระสมเด็จองค์ที่ห้าของรายการนะครับ องค์นี้เป็นเนื้อเก่าโบราณและแปลกนะครับ เนื้อดำนะครับ เป็นพระคล้ายๆเนื้อผงยานะครับ เก่ามากๆครับ พิมพ์สามชั้นยอดนิยมครับ พระสมเด็จ คล้ายๆผงยาและเนื้อผงคุกลักนะครับ มีน้ำหนักนะครับ สวยสมบูรณ์ครับ มาใหม่ๆนะครับ ไม่ทราบเกจินะครับ เก่าเป็นร้อยปีครับ พระสมเด็จยุคโบราณครับ ต่อไปก็มาชมรูปหล่อโบราณนะครับ หลวงพ่อเงินนะครับ วัดบางคลานจังหวัดพิจิตร เลี่ยมเดิมๆเก่าๆพร้อมใช้ครับ พิมพ์นิยมนะครับ หลวงพ่อเงินวัดบางคลาน เนื้อสวยและแห้งเดิมๆครับ รูปหล่อยอดนิยมนะครับ ประสบการณ์สูง หลวงพ่อเงินพิมพ์นิยม มีคราบเก่าๆเดิมๆนะครับ เลี่ยมพร้อมใช้ครับ รูปหล่อพิมพ์นิยมวัดบางคลาน เนื้อแห้งๆสวยๆบ้านๆครับ มาใหม่ล่าสุดนะครับ ท่านใดที่ชื่นชอบและสนใจนะครับ พกติดตัวนะครับ เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยและมีโชคมีลาภนะครับ หลวงพ่อเงิน พิมพ์นิยมครับ ต่อก็ได้รูปหล่อเกจิเก่าอีกหนึ่งองค์นะครับ องค์นี้เป็นหลวงพ่อแช่มวัดฉลองภูเก็ตครับ เป็นรูปหล่อโบราณเก่ายุคแรกๆของท่านนะครับ สุดยอดเกจิเก่าจังหวัดภูเก็ตครับ แห่งภาคใต้นะครับ รูปหล่อหลวงพ่อแช่มวัดฉลอง จังหวัดภูเก็ตครับ เทพเจ้าแห่งภาคใต้อีกท่านหนึ่งนะครับ สภาพสวยเดิมนะครับ เป็นรูปหล่อเนื้อทองผสมโบราณครับ หลวงพ่อแช่ม ตัวหนังสืออยู่ด้านหน้านะครับ ตัวหนังสือน่าจะเป็นตัวแกะนะครับ ด้วยมือนะครับ สมัยก่อน รูปหล่อเก่าหลวงพ่อแช่มวัดฉลองครับ ประมาณปี สองพันห้าร้อย ต้นๆนะครับ ท่านที่ชื่นชอบและสนใจติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ หล่อโบราณเก่าครับ หลวงพ่อแช่ม จังหวัดภูเก็ตครับ ต่อไปก็เป็นพระปิดตาหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันนะครับ จังหวัดชลบุรีครับ เนื้อผงคุกลัก มาใหม่ๆล่าสุดนะครับ น้ำหนักเบานะครับ องค์นี้เป็นพิมพ์หลังแบบ พระปิดตายอดนิยมหลวงพ่อแช่ม หลวงพ่อแก้วนะครับ ขออภัยนะครับ หลวงพ่อแก้ววัดเครือวันจังหวัดชลบุรีครับ เก่าเดิมๆนะครับ พิมพ์ลึกสวยคมชัดเป็นพระเนื้อผงคุกลักครับ ยอดนิยมนะครับ หลวงพ่อแก้ววัดเครือวันครับ จังหวัดชลบุรี ต่อก็ด้วยพระกุเก่ายอดนิยมนะครับ จังหวัดกำแพงเพชรครับ พิมพ์ไม่มีกระหนกนะครับ พระซุ้มกอเก่าสวย เนื้อสวยแห้งเดิมๆครับ งดงามมากๆนะครับ เนื้อละเอียดเก่าจัดครับ พระซุ้มกอไม่มีกระหนกข้างสวยงามเดิมๆนะครับ ท่านใดชื่นชอบและสนใจนะครับ ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับ พระซุ้มกอไม่มีกระหนกครับ อีกหนึ่งรายการนะครับ พระยอดนิยมบ้านๆนะครับ ตุ๊กตาเล็กวัดพับเนื้อขาวครับ พระมีคาบเก่าเดิมนะครับ งดงามนะครับ พระกุวัดพับครับ พิมพ์ตุ๊กตาเล็ก รุ่นนี้จะมีหลายพิมพ์นะครับ ทั้งพิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็กนะครับ มีคาบเก่าๆเดิมๆนะครับ ให้ชมชัดๆครับ พระเนื้อผงยอดนิยม มีคาบกุเก่านะครับ วัดพับพิมพ์ตุ๊กตาเล็ก เก่าและแห้งมากๆนะครับท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับโอนไวส่งไวทุกท่าน ตุ๊กตาเล็กวัดพับครับ ต่อไปก็มาชมพระกุยอดนิยมนะครับ อีกหนึ่งองค์นะครับหนึ่งในชุดเบญจภาคีนะครับ เนื้อสวยงามมากครับ พระรอดลำพูนเนื้อดำนะครับ มาใหม่ๆนะครับ ของเข้ารอบเช้านี้นะครับ ชื่นชอบและสนใจติดต่อเข้ามานะครับ พระรอดลำพูนครับ เนื้อละเอียดมากนะครับ ตามตำรานะครับ พระรอดลำพูนเนื้อดำ เมตตามหานิยมสุดยอดครับ รวมทั้งแคล้วคลาดคงกระพันนะครับ สมชื่อพระรอดนะครับ สวยเก่าเดิมๆครับ พระรอดเนื้อดำครับ ยังเห็นหน้าตานะครับ มีหน้าตานะครับ พระรอดยอดนิยมครับ จังหวัดลำพูน ต่อไปก็เป็นสุดยอดพระสายเหนียวนะครับ ของวงการนะครับ พระปิดตาเนื้อแร่พวงครับ กุวัดไทยย่านสรรบุรีจังหวัดชัยนาท สวยเดิมนะครับ งดงามนะครับ นานๆมาทีครับ พิมพ์นิยมนะครับ พระปิดตาเนื้อแร่พวง เป็นพระปิดตายอดนิยมยุคแรกๆของวงการนะครับ อายุเป็นร้อยปีนะครับ กุวัดท้ายย่านสรรบุรีครับ สุดยอดสายเหนียวนะครับ เนื้อสวยสมบูรณ์ครับ พระปิดตาวัดท้ายย่าน เป็นเนื้อยอดนิยมนะครับ เนื้อแร่พวงเก่า มาใหม่ๆนะครับ ล่าสุด ต่อไปก็สุดยอดหายากนะครับ ตะกรุดหนังเสือนะครับ หลวงพ่อปานคลองด่านจังหวัดสมุทรปราการครับ พอกข้างนะครับ ยุคโบราณนะครับ อายุไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบปีนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบปีนะครับ เก่ามากๆนะครับ ตะกรุดหนังเสือครับ หลวงพ่อปานคลองด่าน ท่านเป็นสุดยอดเกจิเก่า แห่งเมืองปากน้ำจังหวัดสมุทรปราการนะครับ หรือหลวงพ่อปานวัดบางเฮียนะครับ เก่าเดิมๆนะครับ ให้ชมชัดๆนะครับ เป็นหนังเสือนะครับ ถักเชือก แล้วก็พอกข้างเก่าโบราณครับ สุดยอดสายเหนียวนะครับ ชื่นชอบและสนใจติดต่อเข้ามานะครับ พระยอดนิยมนะครับ ตะกรุดหนังเสือ ม้วนได้แค่สองสามรอบนะครับ ยังสวยเดิมนะครับ แคล้วคลาดคงกระพันและมหาอุดครับ ต้องดอกนี้เลยนะครับ ตะกรุดหนังเสือโบราณครับ พระบ้านยอดนิยมนะครับ อี พี ที่สองร้อยห้าสิบเก้า จบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ชื่นชอบสนใจรายการไหนทักกันเข้ามานะครับ